งานพรีเมียมมากนะครับ เกรดพรีเมียมจริงๆนะครับสำหรับ ตัว DENON ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ สาเหตุที่ทำไมนะครับ เครื่องรุ่นนี้ถึงได้เสียงดีเสียงเพราะ ดูสิครับชิปที่เขาใช้ เป็นของยี่ห้อ Burr Brown นะครับ ไม่อ่านแผ่น ถาดใส่แผ่นไม่ล็อกนะครับผม อุปกรณ์ภายในนะครับผมคือเกรด audio grade ทั้งนั้น แล้วก็เกรด high-end เลยครับผมหม้อแปลง2ลูกนะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ มาลุ้นตรงที่หัวอ่านนะครับ ถ้ายังไม่อ่านก็คือต้องเปลี่ยนหัวอ่านนะครับ สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ผมพาทุกคนมาดูของสวยๆงามๆกันบ้างนะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่อง เล่นนะครับ CD นะครับผม ของ DENON นะครับ รุ่น DCD S10 นะครับ ตัวนี้คือของ Rare Item เหมือนกันนะครับสำหรับค่าย DENON นะครับผม เพราะว่าตัวนี้เขาบอกว่าเสียงดีเลยทีเดียวนะครับ มาด้วยอาการ ไม่อ่านแผ่นครับผม อันนี้ลูกค้า PPFC นะครับ PFC จากทางกรุงเทพเลยนะฮะ ขับรถมาส่งเครื่องถึงหน้าร้านเลยนะครับผม บอกว่าช่วยดูแลให้หน่อยนะ เพราะว่าตัวเนี้ยอยู่กับพี่เขามานานแล้วนะครับ บอกว่าอาการที่เสียก็คือ ไม่อ่านแผ่น ถาดใส่แผ่นไม่ล็อกนะครับผม ก็คือเวลามันสไลด์ออกมาเนี่ย มันไม่ล็อกอยู่กับที่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองดูครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ เปิดเครื่องครับ นี่ คืออาการจะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมลองใส่แผ่นทั่วๆไปลองดู นี่นะ มันจะเป็นค้างๆนะครับ ดูซิว่ามันเป็นยังไง ถ้าแบบนี้ก็คือ ไม่อ่านครับผม เพราะถ้ามันอ่าน มันจะขึ้นอินเด็กซ์พวกนี้เป็นจำนวนเพลงแล้วก็ ระยะเวลาในการเล่นนะครับ ว่ากี่ชั่วโมงกี่นาทีนะฮะ ถ้าแบบนี้แสดงไม่อ่าน โอเค เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคน มาซ่อมตัว DENON รุ่น DCD S10 ครับผม ก่อนอื่นนะครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผม กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวพาทุกคนไปชมด้านในกันครับว่าเขาจะเจ๋งแค่ไหนนะครับ ไปชมกันเลยครับ ไปแกะเครื่องกันเลยครับผม ตอนนี้ผมไขน็อตออกหมดทุกตัวแล้ว ไปยกดูด้านในนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับหนักมากนะครับผม เพราะว่า เดี๋ยวให้ดูด้านใน นี่ครับเหตุผลที่มันหนัก แค่ฝานี่ก็หนักแล้วครับผม คืองานพรีเมียมมากนะครับเกรดพรีเมียมจริงๆนะครับสำหรับตัว DENON ตัวนี้นะครับ body นะครับเขาทำจากทองแดงเลยนะครับผม นี่นะครับเหล็กหนามากนะครับ ดูสิครับ อุปกรณ์ภายในนะครับผมคือเกรด audio grade ทั้งนั้นแล้วก็เกรด high-end เลยครับผม นี่ ดูสิครับ อันนี้แค่ ชุดจ่ายไฟนะครับผมส่วนตัวนี้ เป็นชุด ภาคดิจิตอลนะครับผม แปลงสัญญาณเสียงนะครับออกไปนะครับ นี่ระบบของเขานี่สุดยอดจริงๆนะครับ ส่วนชุด กลไก mechanic นะฮะจะอยู่ที่ตรงนี้ หม้อแปลง2ลูกนะครับไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ สุดยอดมาก ก็คือเขา ใส่ใจในเรื่องรายละเอียดเสียงจริงๆครับผม นี่ อันนี้เป็นชุดควบคุมกลไกการทำงานของระบบ CD นะฮะสุดยอดจริงๆครับผม อันนี้น่าจะเป็นบอร์ดแปลงนะครับตรงนี้ แต่แปลงมาจากโรงงานครับผมตัวนี้ โอเคเดี๋ยวต้องไล่เช็คกันยาวครับผมหลักๆที่ผม เห็นความเสียหายก็คือชุด mechanic มีปัญหานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องชุด กลไกชุดหัวอ่านนะครับว่ามันปกติหรือเปล่านะครับเพราะว่า รุ่นนี้นะครับผมยังไม่เช็คหัวอ่านหรอกแต่ว่าถ้าเกรดแบบนี้หัวอ่านขั้นเทพแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะมาลื้อดูนะครับเดี๋ยวต้องขอไล่เช็คดูก่อนนะครับว่าเกิดจากอะไรกันแน่นะครับแล้วจะมาสรุปให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นสำหรับตัว DENON นะครับ DCD-S10 ตัวนี้นะครับ ลุยกันเลยครับ นี่นะครับทุกคนผมได้ทำการตรวจเช็คนะครับส่วนต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชุดจ่ายไฟนะครับ อันนี้บอร์ด Pre-out นะครับ อันนี้บอร์ดตัวเมนบอร์ด control นะครับผมดูหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงจะมีช่อง มีหม้อแปลงสลับ audio แล้วก็ดิจิตอลก็คือขอแยกไฟกันเลยนะครับไม่ สำหรับเลี้ยงชุด pre ชุด pre ก็จะเป็น audio นะครับส่วนชุดดิจิตอลเนี่ยก็สำหรับ เลี้ยงพวก CD พวกตัวเมนบอร์ดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เมนบอร์ดนะครับ ลูกผสมนะครับตัวนี้ มีทั้ง Yamaha นะครับชิปควบคุมที่เป็นของ Yamaha แล้วก็ ของ DENON เนี่ย Sony ก็มาครับผม Sony เนี่ยจะควบคุมในเรื่องของตัวการอ่าน ของชุด CD นะครับควบคุมในส่วนของชุด CD นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นควบคุมตัวมอเตอร์ spindle ชุดถาดนะครับ การขยับหัวอ่านพวกนี้ ชิปตัวนี้ควบคุมนะครับ ส่วนตัวนี้ เป็นของ DENON นะครับผมอันนี้ควบคุมในเรื่องของการทำงานของตัวเครื่องนะที่เราควบคุมหน้าจอรับสัญญาณรีโมท พวกนี้นะครับ โอเค <coughs> และตรงนี้ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ สาเหตุที่ทำไมนะครับเครื่องรุ่นนี้ถึงได้เสียงดีเสียงเพราะ ดูสิครับชิปที่เขาใช้ เป็นของยี่ห้อ Blur Brown นะครับ อันนี้ Made in Korea นะครับ Blur Brown ตัวนี้ PCM 1702 ครับ นี่ก็ชิปตัวเทพเหมือนกันชิป DAC นะครับผมก็คือ Digital to Analog Converter นะครับแล้วก็มาผ่านตัว Op Amp Op Amp ก็ไม่ธรรมดานะครับ ของ Texas นะฮะ แล้วก็ เบอร์รอง ลงมานี่ก็สุดๆเหมือนกันครับผมก่อนที่จะปล่อยออกมา ช่องพวกนี้นะครับ ดูได้เลยเผื่อบางคนอยากต้องการนะครับอยากไป modify เครื่องเสียง หรือว่าชุดซีดีของตัวเองอยากให้มันเสียงดีขึ้นนะครับผม สำคัญเลยคือพวกนี้นะครับ เบอร์พวกนี้แหละ สำคัญมากๆเลยนะครับมีผลต่อเรื่องเสียงทุกตัวเลยฮะ แต่ละตัวจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขานะครับถ้าชอบแนวไหนก็ ลองดูครับผม มีเลือกหลายเบอร์เลยตอนนี้ มี NE 5532P นะฮะ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะ OP 275 GP เยอะ เยอะเลยนะครับเบอร์ดีๆทั้งนั้นเลยครับ ส่วนชุดจ่ายไฟเนี่ย ก็ใช้ ดูฮะ capacitor นี่เกรดดีทั้งนั้นเลยนะครับ เกรด Hi-End เลยครับผมของ EL หน้า ก็ จุดนี้นะครับเราจะแก้ไขตัวชุดบอร์ด ควบคุมชุด CD ก่อนนะครับ แล้วมาดูว่ามันจะ ใช้งานได้ไหมนะครับหัวอ่านมันจะอ่านแผ่นได้หรือเปล่านะครับเพราะหัวอ่านเนี่ยดูครับเบอร์นี้ เป็น KSS 240A เป็นหัวของ Sony นั่นเองนะฮะ เบอร์นี้ก็หายากนะครับผม ดูที่ปรับ เนี่ยตัวปรับหัวอ่านมันมีทั้งหมด3ตัวเลย อันนี้ก็จะ adjust ยากพอสมควรครับผม นี่ อันนี้เบอร์ถาด เราจะมาลุ้นดูว่าเราแก้ชุด เมนบอร์ดเสร็จแล้ว เราแก้เนี่ยชุด mechanic นะครับผมจุดไหนที่มันติดขัดเราก็จะแก้ไข เราจะมาลุ้นตรงที่หัวอ่านนะครับ ถ้ายังไม่อ่านก็คือต้องเปลี่ยนหัวอ่านนะครับสำหรับรุ่นนี้ เพราะว่าเครื่องอายุมากแล้วนะครับก็จะมีการเสื่อมสภาพของตัวอุปกรณ์ ฉะนั้นแล้ว ลุยกันเลยครับผม เดี๋ยวมา test กันอีกรอบนะครับหลังจากที่เราแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคไปลุยกันเลยครับ มาครับได้เวลาทดสอบแล้วสำหรับตัว เครื่องเล่น CD DENON นะครับ RCD S10 นะครับเดี๋ยวเปิดเครื่องกันดูนะครับ นี่ Open นี่ test กับแผ่น demo นะครับตัวนี้ขอแค่อ่านอ่านก็คือจบเลย อ้าวอ่านแล้วครับทุกคน เพราะว่าตัวนี้นะครับผม ได้แก้ทั้งเมนบอร์ดแล้วก็ตัวหัวอ่านไปนะครับเดี๋ยวมา test กันดูว่าเป็นยังไงเสียงเขาจะ ใสกิ้งไหมนะครับมาลองดูครับ
I'm singing in the rain, just singing in the rain.
แจ่มเลยครับผม ลองซีกดูซิ อ่านเร็วนะครับผมตัวนี้ ไม่ธรรมดาเลยนะครับการประมวลผล ของแต่ละแท็กเนี่ยแม่นยำมากนะครับ ดูภายในครับ
When autumn sings her lullaby
ดู ดีนะครับผม ใสสะอาดเลยเพราะว่าตัวนี้เราแก้ไขแล้วก็สปาเครื่องใหม่เลยนะครับผม
and green leaves gold,
ใช้งานได้แล้ว ครับดีใจมากเลยนะครับผม
then I remember last September you
ดีใจแทนเจ้าของเครื่องด้วยนะครับผม
and I
ที่เราทำได้
said goodbye, whispering that we would be returning.
เวลาย้อนกลับนะครับ อย่างเงี้ย ใช้งานได้ดีเลยครับ โอเคผ่านแล้วครับ สำหรับตัว เครื่องเล่น CD DENON RCD S10 นะครับผม ถ้าเพื่อนๆสมาชิกชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับผมฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม หรือ พี่ๆมีเครื่องเล่น CD อยากจะ ส่งมาเช็คอยากจะให้เราตรวจเช็คยินดีครับผมสามารถติดต่อจองคิวทาง ไลน์ หรือว่าทาง Facebook ที่ขึ้นหน้าตอนนี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวจะมีแอดมินเข้าไปตอบนะครับผม โอเค perfect มากเลยครับผมสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ปุ่มต่างๆก็คือไล่จัดการเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับผมก็คือเวลาเรากดเนี่ยคือติดมือเลยนะฮะ mechanic แก้ไขให้ด้วยนะครับ ก็เกือบๆรวมๆก็คือเราจะแก้ไขมันกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะเหมือนมันที่ออกจากห้างใหม่ๆเลยนะครับก็คือ เน้นให้สมบูรณ์แบบมากที่สุดนะครับถ้ามาหาเราแล้วนะครับผม โอเค คงไม่มีอะไรแล้วครับผมใช้งานได้แล้วครับผม สำหรับคลิปนี้น่าเพียงพอเท่านี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ